สวัสดี ข้าคือ Ornn ข้าเป็นช่างตีเหล็ก ข้าชอบสร้างอะไรด้วยตนเอง ใครมาขวางทางข้า ข้าจะบดขยี้มันให้เละ ข้าไม่เหมือนใครบางคนหรอกนะ ที่ชอบลงคลิปช้านะ หืม อะไรนะ เหมือนได้ยินเสียงอะไรนะ อ้าว เจ้ามังกร เมื่อกี้เจ้าพูดว่าอะไรนะ เขาแค่คิดคอนเทนต์ไม่ออก เขาก็เลยลงคลิปช้าไง จะมาตอแหล โอเค ทุกคน วันนี้ข้าเป็นตัวเอกด้วย ฉะนั้นไปดูคลิปกันได้เลย อ้าว เพลงเริ่มได้ อุ้ย ดูนั่นสิแม่สาวน้อย นั่นมันควีนนี่นะ โอ้ skill เบ้า เฮ้ย แม่สาวน้อย แม่สาวน้อยอยากบวกพี่ก็ไม่บอก แม่สาวน้อย แม่สาวน้อยอยากบวกเหรอ เอาแฟดเฉย แม่สาวน้อย เวรแล้วไง เราก็ต้องแฟดเช่นกัน ไม่นะ โอ้ ไม่น่าลังเลเลยว่าจะเอาดีไหม เฮ้ย เอานี่ไปกินควีน ขอจัดการหน่อยเถอะ ขอหน่อยเถอะ ไอ้ตามเกียร์ ขอหน่อยเถอะ ขอคืนหน่อย แลกๆกันไปนะจ๊ะ อี มาดีขนาดมองไม่เห็นนะเนี่ย สุ่มตีล้วนๆ ไม่ใช่ความแม่นใหญ่อย่างใด ฟุกล้วนๆ <laughs> ฟุกเน้นๆครับ จังหวะนี้ <laughs> ความแม่นนี่มันอะไรกัน น้อง Ornn โนนกีอ่ะ ไปเลยเจ้าแพ้น้อย เดี๋ยว คลาสสิกจัง ค่ะ โอ้ อะไรกันเนี่ย แต่ละคนมาอยู่เลนน้อง Ornn กันทำไมอ่ะ น้อง Ornn แค่อยากอยู่อย่างสงบแค่นั้นเอง เฮ้ยทำไมมาอยู่เลนน้อง Ornn กันเยอะจังเลย เดี๋ยวนะ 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 น้อง Ornn ยังไม่ทันได้ยกเลย โป๊ะไปหนึ่งที น้อง Ornn ได้คิวด้วยแหละ สุดยอดไปเลย กดไลค์ไปหนึ่งที เอาเน็ตบิน จำเลยอีลาว อีลาวอีคุง เอ้า what เกิดอะไรขึ้น น้องนกบินมาทำไมอ่ะ เอาอัปเกรดอาวุธให้นะ แม่โอเค อุ้ย อุ้ย น้อง Ornn รู้สึกอยากจะบวกมั่ง เอา อะไรครับเนี้ย อะไรเนี่ย ลีซิน ลีซินคุณทำไมคุณหยาบคายอย่างนี้ลีซิน ตีหน่อย เน้นๆ อุ้ย เผลอพุ่งไปเลยกำแพง ไม่มีใครเห็นเนาะ อุ้ย อุ้ย โดนชามเฉยเบย น้อง Ornn มาแวว ไม่ แค่มาคุยเฉย ร่างก็ไม่แย่นะ งั้นก็
A summoner has disconnected.
Nani?
What the What the เดี๋ยวใครซ่า ใครซ่าโอ้
Your team has destroyed a turret. A summoner has reconnected.
แค่คือเฉยๆ
Your turret has been destroyed.
แค่คือ คือน่ากลัวเลย เฮ้ย ไม่นะ เหมือนเพื่อนกำลังจะมีปัญหาเรียก SOS มา เออ เออ นี่แหละ แพะในริโวลี่ส่งตีนมาถึงที่ <laughs> ว่าแต่เอาเกียรติอาวุธให้ใครดีอะ เอาเป็น อัพให้ ไรส์กัน ไรมา อัพเกรดอาวุธให้ อัพเกรดของโป๊ะ โอ้ วู้ฮู้ น้อง Ornn รู้สึกมีพลัง เออ น้อง Ornn โดนชาม น้อง Ornn โดนล็อก ช่วยน้อง Ornn ด้วย เออ ไคสานั่นแหละ นั่นแหละ ถูกต้องไคสา สวยงามครับ ไป จบไป อีกเกมหนึ่ง Easy boy